รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดลองพักสมองลองเข้ามาดู ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากรู้ว่า
เจ้าอะหนีออกไปนอกวังอีกแล้วนะลูกนะ
โธ่ท่านแม่เพคะ ลูกก็แค่อยากจะไปเรียนรู้ชีวิตนอกวังบ้างเพคะ
ไม่เป็นไรแม่คิดถึง แล้วมาวังนี้มีอะไรไหมลูกฮะ มีอะไรหรือเปล่ามีธุระหรือว่ามีอะไร
ท่านแม่เพคะ ลูกแค่จะมาจับตัวคนร้าย
และไอ้ตัวคนร้ายที่ลูกว่านะมันคือใคร
ไม่มีใครมีพิรุธเลยลูก
ไม่มีใครเลย
ไม่น่ามีใคร หากันยากแล้วล่ะ
เร็วๆแล้วกูเหนื่อย
โอ้ยเหนื่อยไวจัง
ใครอ่ะ
ก็ดูปกติอ่ะ
จะใครกับกูนี่แหละ
เฮ้ย อะไรวะเฮ้ยอะไร
เนี่ย
อะไรกัน
ช่วยกันด้วยมันจับข้าเป็นตัวประกันช่วยกันด้วย
หยุด ท่านพ่อเพคะ นายอ่องงวนนี่แหละ คือคนร้ายตัวจริง แถมมันยังคิดคดคิดจะชิงราชบัลลังก์ของท่านพ่อด้วยนะเพคะ
เลวมากนายอ่อนง่วง
อะไร
อ่องงวน
อ่องงวน
เฮ้ยพี่ที่มันพูดมาทั้งหมดเป็นความจริง
เอามันไปประหาร
อย่าดิเอาดิใครเข้ามาแล้วก็ยิงตายก่อน
อย่า
อยากตาย
กูชอบด้วย
เฮ้ยใจเย็นข้าขอร้อง อย่าทำอะไรเมียข้าเลยข้าขอร้อง
เอาข้าไปเป็นตัวประกันอย่าทำอะไรเมียข้า
ใช่อย่าทำอะไรเมียข้า เฮ้ยไอ้โมเลง แกพูดอะไรของแกวะเมื่อกี้
บอกว่าอย่าทำอะไรเมียข้า
เมียข้า แกไม่ถึงว่าเมียฉัน ก็เป็นเมียแกเหรอ
ใช่แล้ว
เฮ้ย แกบ้าเลยแกไปได้กันตอนไหนวะเนี่ย
เอาก็ไอตอนที่ถูกผลักลงเหวไง เขาล่วงไปก่อนใช่ไหมโว้ ไปตกบนหลังนกอินทรีนกอินทรียังไม่ทันบินข้าก็ตกตามไปดังตุ๊บ
แล้วเป็นไง
เสียงดังจ้วด
ได้เลย
แล้วนกอินทรีมันก็บินต่อไปอีก ก็ยังอยู่หลังนกอินทรี3 เที่ยว
โอ้โห3 เที่ยว แล้วกี่หน
18
โอ้โห
18เลยเหรอ 3 รอบใหญ่แน่เลย
นกอินทรีมีเวลามีแรงบินถึง18 เที่ยวอยู่เหรอ เฮ้ย ปล่อยเมียฉันมาเดี๋ยวนี้
ไม่มีทาง
ปล่อยเมียฉันมาเดี๋ยวนี้
อ๋อง
อ๋องไหนอ๋อง อะไร เอาเลยเฮ้ย ตลกอะไร
เฮ้ยอ๋อง
มาเลย
ฟังให้ดีเลย
ไอ้บ้าแล้วเนี่ย
ผู้หญิงคนนี้ มันจะตายด้วยมือฉันคนเดียวเท่านั้นเปลี่ยน
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ชายตู้ เจ้าทำเช่นนี้ไม่ได้ ศาลไขฟงเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ เจ้ากล้าฆ่าคนบริสุทธิ์แล้วก็ เจ้าก็ต้องตายตกไปตามกัน
โอ้โห สมบัติสำนวนอะไร ฮะสมบัติสำนวนอะไร
เจ้าคิดผิดแล้วที่ทำแบบนี้กับข้า
นั่นแน่
ข้าคือเปาวุ่นจิ้น
เปาไหน
ผู้ผดุงความยุติธรรม
ผดุงไหนไม่รู้จักผดุงอะไร พูดเลยไหน
เห็นข้าหลบสักนิดไหม
สู้เหรอสู้ สู้เหรอ
ติดวิกติดวิก
ก้มหน่อยดิ สู้เหรอ ไม่ถนัดเอางี้ สู้เหรอ ยังอะไร
ถ้ากระดีดนิ้วนิดเดียวหัวเจ้าจะกระเด็นหายไปด้วยเครื่องประหารหัวสุนัข
ลองดีดสิ อ้าวดีดสองทีสองทียังนิ่งอยู่
ยัง
อะไร
ยัง
ยังอะไร
ยัง
ยังอะไร
ยังไม่เข้ามาช่วยกูอีก
เฮ้ย
เฮ้ยเจ้าอยู่เลยเว้ย
นี่ท่านเปายังไม่ละเว้นเขาอีกฮะนี่ต่อหน้าฮ่องเต้ ยังกล้าทำอย่าว่าแต่ฮ่องเต้เลย
ทำไม
ว่าเนี่ยเป็นฮองเฮาก็สามารถเอาชีวิตเลือกได้
โอ้โห
เฮ้ยใครใหญ่กว่ากูไปพูดมาที่มา
เฮ้ย ใครเข้ามา เฮ้ย
เอาแล้ว
ยืนคนเดียวเหงาเปล่าวะ
เลยแล้ว
ไม่ใช่ มีใครใกล้ไหม
หยุดเดี๋ยวนี้นะเจ้าทำเกินไปแล้ว ต่อหน้าท่านเปาและฮ่องเต้ หวังเฉาอยู่ตรงนี้เจ้ากล้าเหรอ
เข้ามาดิ
เจ้ามั่นใจใช่ไหม
เข้าไปสิ
เข้ามาดิ
มึงไปก่อนเขาจะมีเรื่องตะคริวกินอีกแล้ว
คงต้องถึงมือข้าแล้วอาไทยคนอาไทยไหน
ไทย
จุก
มาหั่นมาหั่น
มาหั่นคงต้องถึงมือข้าแล้วคนอย่างเจ้าต้องตายด้วยภูเก็ต
กระบี่
ตลกอะไร
ข้านี่ เป็นบ้านนาของปาวุฒินะ
บ้านนาอะไร
องครักษ์
องครักษ์
ตลกอะไรอะไร ใคร
เฮ้ย
ใครอะไรอีกไหม
เฮ้ยเฮ้ย
เจอของจริงแล้ว
นี่ปล่อยไปเยอะแล้วนะ นี่ยังไม่หยุดอีกเลยเนี่ย
ทำไม
เอาเลยเอาเลย
ทำไม
เอาดิ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไม่ได้ละ
ทำไม
ตะคริวกินอีกข้าง
ขยัน ด้วยอยู่เฉย
เดี๋ยวถามหน่อยขามันอร่อยตรงไหนแต่คิวมันกินจัง
ปล่อย ปล่อย
ปล่อยใคร
ปล่อยให้มันตายคนเดียว
ช่วยกันด้วย
ดีปากดีนะ
อย่ามาเม่งมุงเม่งมุงเม่งเราทิ้งฉันไป
อะไรอะไรอะไร
โอ้โห
เฮ้ย อะไร
เฮ้ย ชุดไม่เกรงกลัวไม่เป็นไร
ทำไม
นี่ระดับอาจารย์เด๋อ
ไม่เกี่ยวอะไรอ่ะ
มันเกินไปแล้ว
เฮ้ย
มันเกินไปแล้วเฮ้ย
นี่ลูกศิษย์เขา
เฮ้ย
เอาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไม
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยยังไม่คัดอีกเหรอ
อะไร ไป
ช่วยกันดิ
กล้ามใหญ่ด้วย
อะไร
มีกล้าม
เอาระวังไป
เฮ้ยอย่าด้วยเฮ้ย
ไม่จะอ้อมไปยืนนู้น
ไม่ใช่
เอาไปประหาร
โดนไปแล้วโดนไปแล้ว
เฮ้ยจับมันไว้จับมันไว้เฮ้ย
บ้าเลย
เข้ามา
มันบ้าแล้วมันบ้าแล้ว
เอามันไปใส่เครื่อง
ไม่บอกเฮ้ย
เอาขึ้นเอาขึ้น เฮ้ยจับมันไว้
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาได้
จับมันโกนหัวจับมันโกนหัว
อย่าหันหัวอย่าหันหัว
หยุดหยุดหยุดถ้ามาท่านี้แล้วหยุดเลยท่าไม่ดีแล้วท่าไม่ดีแล้ว เอามันไปประหาร
เห็นเขามีอัลบั้มกันหมดแล้ว
แล้วเจ้าล่ะ
ท่านเปา
หวังเฉาว่าไง
มีเพลงอะไรที่เหลือยังไม่ได้อัดอีกไหมขอซื้อต่อสักเพลงหนึ่ง
เพลงแม่ครัวไง แม่ครัว
แม่ครัวร้องไงท่านแม่
ทำนองไทยเดิมไม่ต้องไปเสียค่าทำนอง
เอาเหรอ
ทำนองค้างคาวกินกล้วย
ร้องไงร้องไง
ติงเด้เด้งเด้เด้งเด้เด้งเด้งเด้เด้งเด้งเด้งเมื่อเย็นแล้วฉันเห็นแม่ครัวไม่คุณทูลหัวและแม่ครัวงานนี้ข้าวปลายกมามากมีแม่ครัวบ้านนี้ละหม้อใหญ่หม้อใหญ่ ก็หม้อหุงข้าวและเธอแม่ลูกเบลอไม่รู้ว่าเบอร์อะไร พวกลิเกนั่งมองละนาดก็จ้องไม่รู้ว่ามองทำไมหม้อข้าวบ้านเราก็มีแต่หม้อบ้านนี้ใหญ่ดีเนื้อไก่หม้อข้าวบ้านเราเก่าไปชอบหม้อใหญ่ๆใหม่ๆของแม่ครัวโอ้โหโอ้โหอาหารวาดภาพหลับตาอาหาร
ขายเท่าไหร่
แล้วแต่จะทำบุญ ของปอปากควาย
เก่งมากเลยเพลงสนุกมากเลยอ้าวถ้างั้นพวกเราเปิด
สาร
ลองฟังเขาสิ
นะตู้เหยินๆฟังเมียนะจ๊ะ
เจ้าเมียจ๋า
จ้า
เพราะจังเลย
ยัง โอ้ย รีบร้องสินะ
ชอบไหมเนี่ยชอบ
ไหมเนี่ยกลิ่นมหาหิงเต็มตัวหมด
ทาคุณไม่ลูก
ไม่เช้าลูกปวดท้อง
เอาในเรื่องเมียท้องต้องดีใจมึงอย่าเล่นนอกเรื่องสิ ไอ้เนี่ย
มีเรื่อง
สับสนไปหมดแล้ว
ไม่อยากให้เด็กท้องเหรอ ดูแลไม่ไหวเหรอ
ไม่ไหวแล้ว
ถึงว่าหลังๆหาเด็กดูแลตัวเองได้ด้วยอ่ะ
วุ่นวายสับไม่ทันแล้วโอ้โหตรงนู้นก็ยังคาบเกี่ยวอยู่ ยังไม่ขาดแต่ตรงนี้ก็มาพัวพันเอาสักอย่างหนึ่งเอาให้มันลงตัว
ท่านคะในเรื่องเหรอคะ
ในเรื่องดิ ในเรื่องจริงอะในเรื่องจริงไม่ใช่ในเรื่องละครยังไงเนี่ย จันเจ้าหวังเฉามาฮั่น
ครับได้เท่า
ไปได้เวลาฉันเพลแล้ว
ไม่ใช่
เป็นอะไรเนี่ย
โอ้พ่อก็บอกเขาไปสิ
คือข้าเป็นเบาหวาน ความดัน ไต ปอดทะลุ เส้นเลือดฝอยใกล้จะแตกเส้นโลหิตตันบอลลูนหัวใจไป8 เส้นแล้ว
ไอ้ นี่กูจะตายกูต้องมาบอกโลกกูด้วยเหรอ
นี่
อะไรอ่ะ
ถามจริงๆ เขามาฉากเดียวเองเหรอ
มีงานปะเนี่ย
ไม่ตายง่าย
อีตอนที่ไม่มาก็ลบเล้าบอกให้เอามาเอามา
เราก็เอามาแล้วไง
แต่พอเอามาก็เล่นนิดเดียว นี่เขารู้ไหมเนี่ยว่าเขาจ่ายแค่ตามฉากนะ
เฮ้ย
ใครเล่นฉากเดียวเขาก็จ่ายแค่ฉากเดียว
เฮ้ยจริงเหรอ
ฉากละ50จริงดิ
กูไม่น่าไปบอกเลยคนเขียนบทบอกช่วงนี้พี่ไม่ค่อยสบายเขาก็เลยให้น้อยแต่ไม่เป็นไร บอกเขาเขียนเพิ่มเดี๋ยวกูเป็นอีก2 ตัว
เฮ้ย นี่แล้วกัน ตอนนี้มึงตายใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวทุกฉากเลยเดี๋ยวกูลากศพมึงไปทุกฉากเลย
มึงจะบ้าเหรอ
พอมาก่อนบ่ายทำเดินกระปอกกระแปะ
เป็นไง
อยู่อาสมฤาษีเชิญตรงนี้ละครับมาแล้วกระทุกอยู่นี่นะเกียรติอยู่นี่นะภาษีซื้อนู้นแล้วนะมึงคล่องแคล่วมากเลย
ไอ้นั่นมันได้เป็นรายวัน
ไม่บอกไม่มีใครห้ามนะ มันก็จะดูว่าดูที่อาจารย์จะชูเลขอะไรขึ้นมา ยาไอ้นี่ก็ตี
โอ้
ดูงี้ ถูกกันเลย
อ้าว อ้าวประหารทำอะไรไปเฮ้ยอย่า
ใต้เท้า
ใต้เท้า
ยังไง
ไหนๆก็ไหนๆแล้วบอกหน่อยสิใครฆ่าน้อง ตามข่าวจนกูจะปวดหัวไปหมดแล้ว
งี้เลยงี้เลยงี้เลย อย่างลือต้องกินติง
ตีนไก่
นี่แหละ
ตีนไก่สิ
พอดีเห็นตีนไก่เว้ย
กินตีนไก่
ไม่ต้องกินหรอก
เอาใจกันจังเลยอะฮะอย่างนี้นะเขาเรียกว่าลำเอียง
ลำเอียงได้ยังไงว่าไม่ใช่ลิเกจะได้ลำเอียง
ว้ายว้าย
ไม่ต้องช่วยช็อตขนาดนั้น นี่มึงช็อตมุกหรือดวงไฟช็อตวะ
ลำเอียงอ่ะ เอ้ย
อะไร
มันหยิกลิ้นมันหยิกลิ้น
โอ้ย
จริงเหรอจริงมันหยิกลิ้นเหรอ โอ้ย ทำอะไร
อะไรวะ
แอบขโมยกลับบ้าน
กะมันให้หยิก นี่ ตรงนี้ก็ตรงนี้หันมาเนี่ยใหม่
เขาจะเทใส่เอาไปกินในห้องไง
มึงสาบานเอานะรับรองได้สูตรของลุงฟุเนี่ยนะหากินที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว
ลุงฟุพูดจาดีมากเดี๋ยว
ท่านพี่
ซดเลย
ซดเลยนะคะ
ซดให้หมดนี่เลยจ้ะตั้งใจจะทำเพื่อเธอกับลูกของเรา
เพื่อลูกค่ะเพื่อลูก
เยอะจะได้
อะไรอ่ะ
ลุงอะไรอ่ะ
อ้าวก็ลังนกไงมึงเห็นเป็นลังหมูลังหรือไง
มีอะไรมาฝากไหมมีสมุนไพรอะไรมาฝากไหม
ใช่ท่านเคยเอาสมุนไพรมาฝากข้าแล้ววันนี้ท่านเอามาหรือเปล่าข้ากับท่านแม่รอนานแล้วนะ
อ๋อวันนี้ไม่ได้เอามาด่านเยอะด่านเยอะ อะไรว่าด่านเยอะ
แม่นางอยู่ก่อนอย่าไปคิดมากมันเป็นเรื่องของอดีตปัจจุบันข้าก็เป็นคนดีแล้วไง
ดีแล้วเหรอ
ข้าดีแล้ว
สาบานให้มีงานมีการทำ
เอาก็ถึงไม่มีกินเลยหรือ
ถ้าเอา
เสียงใครหัวเราะ หัวเราะดังไปนะท่านเปาท่านเปา ท่านเปาหัวเราะเบาๆหน่อย
เอาอีกเอาอีกกำลังสนุกเลย
คืออย่างนี้ท่านไต่เท้าช่วงนี้คดีมันน้อยพวกเราก็เลยรู้สึกว่าต้องดูแลสุขภาพเต้นกันนิดๆหน่อยๆนะท่านไต่เท้า
โอ้โห ตกใจอะไร
ท่านเปามันจะมีคดีได้ยังไงเพราะมาศาลไก่ฟงเอะอะเอะอะถ้าก็ประหารเอะอะเอะอะก็ประหารนี่ประหารจะหมดเมืองนี่เมืองนี้จะกลายเป็นเมืองร้างอยู่แล้วครับท่านเปา
อย่างนั้นเหรอ
ครับท่านเปา
ก็ไม่ยากนี่พวกเราก็ย้ายเมืองสิไปหาประหารคนเมืองอื่นเขา
โอ้ยมันต้องมีคดี
ถูก
อย่างนั้นข้าคิดออกแล้ว ท่านเปา การก่อคดีนะหาคดีไม่ยาก
ใช่
ทำไง
ก้มหัวมา
มึงตีมันมาไม่วะ
เอ้า
ฟัง
ดีซะดาวซินโดรม
ทำไมอ่ะ
เอาดีๆใบดีๆใบอีกทีดีๆ
เล่าให้ฟังหน่อยสิว่าหมาหายไปยังไง
ยังไงวันนั้นไปจูงแล้วยังไง เอาดีๆนะ เรียกมากินข้าว
เรียกมากินข้าว
ล่อมา
ข้าวล่อ
มาก็กิน
หันหลัง
กูบอกให้เล่าดีๆเจ้าเป็นเจ้าของหมาใช่ไหม ไม่ต้องไปไหนอยู่ที่นี่เดี๋ยวพวกข้าไปเอง เจ้าต้องไปเปลี่ยนชุดเป็นตัวอื่นอีก
ฉันไม่คิดเลย จะมาเห็นภาพแบบนี้ ไอ้ชายโฉดหญิงชั่ว จนลืมรักลูกรักผัว
น้ำใจแสนชั่วผัวเดียวไม่พอ รู้ว่าข้าเป็นคนเคิมง่าย ประหาร ไอ้เนี่ยมากกับเพื่อนเลยอะ
อะไรอ่ะ
ว่าลูกสะใภ้
แม่จับนมหนู
เหรอเอาเมื่อกี้นมมึงเหรอ
เมื่อกี้คล้องมือมาโดนนมหนู
เอาเป็นห่วง
ห่วงสิ
ไม่ใช่นมมึงทั้งหมดหรอกกูรู้มึงซื้อมาจากหมอครึ่งหนึ่ง อันนี้เมื่อกี้ที่กูโดนนะของหมอ
ส่วนเอาส่วนของหมอ
เฮ้ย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 ออกมาก่อน ลุง
ลากเข้าไปทำไมอ่ะ
เดินแบบผู้สำเร็จ
บ้าบอ
จะยอมรับสารภาพไหม ถ้าเจ้ายอมรับสารภาพแล้วก็ชายชู้ของเจ้าก็แค่ถูกเนรเทศ ส่วนเจ้าก็ต้องถูกทวงน้ำตามกฎ รับมา ที่หมันไส้ตัด
ใจ
รับสักทีรำคาญ
ใจหายแวบ
ยอมรับสารภาพ
ความรักที่ฉันมีให้เธอ
พี่ไม่รักฉันเลยเหรอ
ทำไมเจ้าไม่รักษาความรักของข้าไว้
เวลาที่เราอยู่บนเตียงด้วยกัน
ข้าไม่เคยให้เวลานิ่งเหนียงมากกับเจ้า แต่เจ้ากลับทำกับแม่
นี่คุณชายตู้กระโดดลงไปทำไม บ้าหรือเปล่า
ข้าพาตก
ทุกวัน
เจอแล้ว
เฮ้ย ไปเล่นบ้านมึงนู่น
ไปเล่นข้างล่างแล้วกันนะ
ซิว
พี่
ลงไปนะ
ชีวิตที่เลือดท่านไม่เคยรักกันเลย
ท่านพี่เอาอย่างนี้
หัวใจจะไม่มีอะไร
ร้องขนาดนี้นะคะสุดท้ายให้โต้ตอบกับมัน
ทุกวันทุกวันที่ฉันยังรักไม่ห่างหาย
แต่ฉันก็ไม่เคยคิด นิดเดียวก็ไม่มีนะ
เดี๋ยวกูไปคืนตั๋วก่อน
มานั่งดูงิ้ว
สถานีมีหอย
นี่สิคลาสสิกมาก
ๆได้เลยใต้เท้า
จัดไป
ไปช่วยเร็ว
จัดการมาฮั่น ลากมาลากมากดไว้กดไว้
เตา
โอ้เป็นไง
กาเมที่เขาห้ามเล่นชู้ผัวเขาไม่อยู่ มันเข้าไป
วันนี้ผัวพี่ไม่อยู่
อะไรวะเนี่ย
นี่อย่าไปพูดเลยผัวอยู่แล้วก็ทำ แต่มันหลับเมาไม่รู้เรื่องนั้นเนี่ย
นายคุณพี่
นี่ไงติดนู่นไม่ได้ติดนี่
อ๋อติดใคร
โดน
ขอโทษ
ไหวไหมไหวไหม
เดี๋ยวนะคะ อะไร
นี่อะไรคะ
ก็กระบองที่จะเคี่ยนเจ้าไง
ที่จะมาเคี่ยน
ถูกต้อง
หัวเราะเยาะซะงั้น
เดี๋ยวนะคะเอามาเคี่ยนเท่าไหร่นะคะ
100 ที
อย่าว่าแต่100 ที 1,000 ทีก็ได้ค่ะ
6 7 8 9
แป๊บค่ะ
10
10แล้วนะคะ เอาค่ะ
งั้นนำมันไปประหาร
นำมันไป
มึงนั่นแหละ วุ่นวายขัดขวางการสอบสวนอยู่นี่แหละ น่ารำคาญ
ท่านเปาคะท่านเปาสอบสวนต่อไปเลยค่ะเดี๋ยวฉันจัดการเอง สอบสวนต่อค่ะ
ฝ่าบาทอย่าไปเชื่อมันโกหก
โกหก
อ๋องวนเนี่ยนะเป็นคนที่จงรักภักดีและเป็นคนที่นิสัยดีตลอดมาไม่มีวันทำเรื่องนั้นเป็นเด็ดขาด
ฮองเฮาตัดถูกต้องแล้วพะยะ
ถูกต้องแล้ว
แต่ว่าทางเรามีหลักฐานเป็นคลิปนะพะยะค่ะ
คลิปสมัยนี้มันตัดต่ออะไรมันแบบนี้มันมีเยอะนะ ปัดเถอะ
ไปตัดสินคดีเองเลยหรือพะยะค่ะ
ใช่ดิมีปัญหาอะไรท้ายมา
ปลาอะไรเห็นแล้วตกใจ
ปลาหน้า ไม่เล่นแล้ววะ ฟัง นี่ เยี่ยวฉุน
เสี่ยวช่วย
นี่ถวายบังคมฝ่าบาทและฮองเฮา ขออายุยืนหมื่นหมื่นปี เอาตามไปประหัว
เขาเรียกอะไรเนี่ย
มาแล้วครับท่านไต่เท้า
เครื่องประหาร
เครื่องประหารหัวพุดเดิ้ล
ท่านฮ่องเต้ ในฐานะที่ข้าคือเปาบุ้นจิ้น
เรื่องเยอะนะเรื่องเยอะนะเรา
ตัดสินความมา นานแล้วก็ไม่เคยทำงานพลาด ถ้าจะประหารคนดีๆให้ตายไปแล้วก็หม่อมฉัน ก็ขอเอาชีวิตตายตามไปด้วยพะยะค่ะ
เสด็จพี่จะไปยากอะไรล่ะก็ประหารมันทั้งหมดนี่เลย
เอางั้นเหรอ
เอาเลย
เอาอย่างนี้เลย
อย่างนั้นประหารมันให้หมด
เห็นข้าหลบสักนิดไหม
สู้เหรอสู้ สู้เหรอ
ติดพริกติดพริกก้มหน่อยดิอย่ามาเม่งมุงเม่งมุงเม่งเราทิ้งกันไป
อะไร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 
โอ้โห
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยชุดไม่เกรงกลัวไม่เป็นไร
ทำไม
นี่ระดับอาจารย์เด๋อ
ไปเกี่ยวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวทำไมต้องหัวเราะ
ใครหรือไอเนี่ย
หัวเราะเยอะ
นั่งตั้งนานกล้องเพิ่งจับ ร้องเพลงซิงเกิลใหม่ของฉันสักเพลง
นี่มึงเปิดค่ายมวยหรือมึงเปิดค่ายเพลง
เอาจะค่ายมวยค่ายเพลงฉันก็ทำทั้งสองค่ายอะทำไมมีปัญหาหนวกหูสักนัดไหม
เฮ้ย
ใครอะ
ไม่
อุ้ย